สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ 257 ขอให้ร่ำขอให้รวย อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้นะครับ ประสบโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับ เช้าวันปีใหม่นะครับ ว่างก็เลยเดินมาดูตามปกติครับ ตอนเช้าว่างผมมาอยู่แล้วครับ ช่วงเช้าครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ขาดช่วงหายไปครับ แล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ ก็ปรากฏว่าบังเอิญเดินสำรวจไปสำรวจมาครับ อ้อมสระไปมาครับ ก็ปรากฏว่าเจอสิ่งที่ไม่น่าจะดีใจนักครับ นะครับ ที่ว่าหมดแล้วแต่ก็ยังมีนะครับ คือสิ่งนี้ครับ น้องปลาของผมครับ ไปอีกแล้วครับ หนึ่งตัว จะมีตัวต่อไปมาหรือเปล่าครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นมานานหรือยังไม่รู้ครับ เป็นปลาตะเพียนครับ ตัวใหญ่มากครับ นะครับ น่าจะเพิ่งตายหรือเปล่า ไม่มั่นใจครับ ตัวอุ่นอยู่เลย แต่ว่าที่สังเกตครับ ที่ท้องเขาจะมีรูๆครับ รูอยู่นี่นะครับ โดนอะไรกัดเจาะกินหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ นี่นะครับ แต่ดูแล้วก็น่าจะเพิ่งตายนะ ตัวปลายังไม่แข็งเท่าไหร่ นี่ครับ ก็ยังงงๆอยู่ครับว่าเป็นไปได้ยังไงครับ นี่ครับ ครับ เป็นปลาตะเพียนครับ ก็มีท้องอยู่นะ มีรูนะครับ มีรูนี่เหมือนกับเน่าข้างในนะครับ หรือปลาอะไรไปเจาะกินข้างในก็ไม่รู้ครับ ลอยมาเมื่อเช้าอยู่ข้างๆ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นครับ แล้วพอสังเกตเห็นก็ เอ้า อีกแล้วเหรอเนี่ย คราวก่อนนะจำได้ไหมครับ ที่เคยรีวิวคือตายน่าจะ 200-300 ตัวนะครับ เก็บทุกวัน วันละ 10-20 ตัวนะครับ ท้องนี้จะแฟบมากครับ คือจะโดนกินไส้ในหมดแล้ว ตรงนี้ก็จะแฟบแบบบีบเลี้ยงได้นะครับ ก็ยังไม่รู้ครับ เดี๋ยวลองเอาไปพิสูจน์กันครับเป็นอย่างไร แต่เนื้อตัวยังอุ่นๆอยู่นะครับเนี่ย นะครับ ยังนุ่มๆอยู่นะครับเนี่ย ยังแสดงว่ายังไม่ได้ตายนานเท่าไหร่ครับ อันนี้ครับ สิ่งที่ไม่อยากจะเกิด ก็บังเกิดอีกแล้วเหรอเนี่ย ก็ยังไม่มั่นใจนะครับ ก็ฝากท่าน FC ช่วยแนะนำด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรที่เพิ่มเติมได้จากกรณีนี้ เคยเลี้ยงมา มีประสบการณ์มา เคยเป็นอย่างไรก็บอกกันได้นะครับ เนี่ยนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเพราะอะไรครับ นะครับ ครับ สิ่งเช้านี้ที่ไม่อยากเกิดขึ้นก็เกิดอีกแล้วครับ ก็ต้องระวังครับ ใช่ไหมครับ ไม่น่าจะน็อกน้ำครับ ไม่น่าจะน็อกน้ำ โอเคครับ เดี๋ยวจะเก็บไปพิสูจน์ก่อนนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ